สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in USA by เฮียเบิ้ม Las Vegas ผมกลับจากเมืองไทยมาก็2 อาทิตย์ครึ่งนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอนะครับชีวิตใน lasvegas มานานแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาทำงานนะครับ เรียกว่า set up สำหรับงานใหญ่นะครับเขาเรียกว่า Big Game นะครับ เป็นการชิงแชมป์ superbowl นะครับอเมริกันฟุตบอลตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ขับรถกลับบ้านนะครับ ปีนี้เขาจัดแข่ง superbowl ที่เมืองนิวออร์ลีนนะครับปีที่แล้วเขาจัดที่เมืองลาสเวกัสนะครับเนี่ยสนามอยู่ทางขวามือนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็คู่เข้าชิงนะครับ แชมป์เก่า Kansas City Chiefs นะครับ แชมป์เก่าเข้ามาป้องกันแชมป์อีกแล้วนะครับ กับคู่ชิงคู่เดิมนะครับ เมื่อปีก่อนโน้นนะครับ ไม่ใช่ปีที่แล้วนะครับ คู่ชิงปีที่แล้วเป็นซานฟรานซิสโก 49er นะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ชีฟนะครับได้แชมป์หลายครั้งติดต่อกันนะครับ ก็เป็นยุคใครก็ยุคมันนะครับ ปีก่อนๆโน้นนะครับ ทอมเบรดลีย์นะครับ ได้แชมป์เยอะแยะมากมายนะครับ แม้ว่าจะย้ายจากทีมเก่านะครับไปที่ แทมปาเบย์นะครับ ก็ยังได้แชมป์อีกนะครับ คนนั้นนะครับ ก็เป็นแชมป์ติดต่อกันหลายสมัยนะครับ ก็เมืองลาสเวกัสเป็นเมืองแห่งการพนันนะครับ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้นะครับ นักพนันทั้งหลาย ก็จะมารวมกันที่นี่นะครับ ก็มาตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ และโรงแรม casino ทั้งหลายก็จะจัดนะครับเป็นจอสกรีนใหญ่นะครับ ในห้องใหญ่นะครับ เพื่อต้อนรับบรรดา ผู้ชมนะครับ ก็มาชมกันนะครับ ก็เสียบัตรนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกแทงได้เลยตามใจชอบจะแทงทีมไหนอย่างไรนะครับ เต็มที่นะครับ งานก็จะมีพวกอาหารต่างๆนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ เครื่องดื่ม เบียร์เหล้าค็อกเทลนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ แล้วแต่ ticket นะครับ บัตรที่เราซื้อว่า ราคาเท่าไหร่ เขาจะได้ บริการอะไรบ้างนะครับ ก็มีตามราคานะครับ ก็เป็นงานสนุกงานใหญ่ แต่หลังจากจบเกมไปแล้วจะสนุกหรือเปล่านั้นก็แล้วแต่ดวงนะครับ ใครที่มีดวงการพนันนะครับก็ โชคดีไปนะครับ ใครไม่มีดวงนะครับก็ ไม่ต้องเล่นจะดีกว่านะครับ อากาศที่เมืองลาสเวกัสตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับ แต่ว่าในเมืองนั้นไม่มี snow นะครับคุณผู้ชม ถ้าอยากจะไปดู snow นะครับ ก็ต้องไปขึ้น ภูเขานะครับ รอบๆเมืองลาสเวกัสนะครับ โอเค วันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.